ฉันเตือนแกกี่ครั้งกี่หนแล้วทำไมแกไม่ฟัง
ผมบอกลุงไปแล้ว ว่าผมทำแบบนี้เพื่ออะไร
เพื่อความรักกันเหรอ แล้วแกจะต้องเสียใจ แกสองคนคิดจะทำอะไร
ลุงเคียว ลุงมาที่นี่ได้ยังไงครับ
ฉันมาหาแก
ลุงรู้ได้ยังไงคะว่าเราอยู่ที่นี่อ่ะ
อย่างแกจะไปไหนได้ แกไม่มีที่ไปแล้วเคน นอกจากที่นี่ ที่ที่พ่อกับแม่ของแกต้องมาจบชีวิตลง ฉันเตือนแกกี่ครั้งกี่หนแล้วทำไมแกไม่ฟัง
ผมบอกลุงไปแล้ว ว่าผมทำแบบนี้เพื่ออะไร
เพื่อความรักกันเหรอ แล้วแกจะต้องเสียใจ
เราไม่มีวันเสียใจหรอกค่ะ เราสองคนรักกัน แล้วเราสองคนก็จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
แล้ววันหนึ่ง เธอจะเข้าใจที่ฉันพูดไหมหนู เคน ฉันมีเรื่องต้องคุยกับแก
เคนคะ งั้นเดี๋ยวฉันขึ้นไปรอคุณบนบ้าน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจ่ายตลาดด้วยกันนะคะ
เงินของแก ฉันเก็บเอาไว้ให้ แกคงจำเป็นต้องใช้
ขอบคุณมากครับลุงเคียว
เคน ฉันอยากจะขออะไรสักอย่างได้ไหม
ครับ
ฉัน อยากจะให้แกหาทางออกจากประเทศไทยให้เร็วที่สุด ที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับแก ยังไงซะวันหนึ่งจะต้องมีคนตามหาแกจนพบ
ผมทราบครับลุงเคียว ว่าตำรวจกำลังล่าตัวผมอยู่ เพียงแต่ว่าผม
โดยเฉพาะตำรวจคนนั้น ฉันไม่อยากจะเห็นมันต้องมาฆ่าแก และก็ไม่อยากจะเห็นแกฆ่ามันด้วย
ลุงไม่ต้องห่วงครับ ผมจะไม่ฆ่าใครอีกแล้ว
ถึงยังไง ฉันก็คงทน รู้สึกผิดไม่ได้ ถ้ามันต้องมาทำอะไรแก
คืออะไรครับลุงเคียว ลุงครับ หมายความว่าไงครับ
นี่แหละคือคนอย่างฉัน นี่แหละที่ฉันเป็นไป ชีวิตนี้มีจุดหมายที่ไม่ให้ใคร มาขวางนี่แหละคือคนอย่างฉันทำอย่างที่ฉันต้องทำและต้องการร้ายหรือดีช่างมันจะเป็นอย่างฉัน